ก่อนที่คุณผู้ชมจะไปดูคลิปนี้นะครับ ผมขอรบกวนผู้ชมนะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผม แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับ ก็ขอเตือนไว้ก่อนเลยนะครับว่าเกมเนี่ยนะครับ อาจจะไม่ใช่เกมแรกสุดนะครับ แต่ว่าเป็นเกมที่เก่าที่สุดนะครับ เท่าที่ผมจะหาได้ เพราะงั้นผมก็จะถือว่ามันเป็นเกมแรกสุดแล้วกันนะครับ ที่สามารถเล่นได้นะ คือเป็นเกมแรกสุดเลยนะครับ ที่ผมพอจะหาเล่นได้นะครับ เขาก็บอกว่านี่มันเก่าที่สุดนะครับ เดี๋ยวใครมันยิงอะไรวะ โอเค ก็นะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็อยากจะ โอเคนะครับ ก็ต้องขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมคนดูน้องๆหนูๆที่น่ารักทุกคนกันด้วยนะครับผม กลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ กับโจเซฟนะฮะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมที่มีชื่อว่า Rocket Arena นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเป็นเกมที่อาจจะเก่าที่สุดของ Roblox เลยก็ได้นะครับ คือมันสร้างขึ้นในปี สองพันหก ครับ แล้วก็หารีเมคมาเล่นนะครับ อันนี้คือรีเมคนะครับ เวอร์ชันรีเมคนะครับ เพราะว่าเวอร์ชัน original นี่เขาปิดไปแล้วนะครับ ไม่สามารถเล่นได้ โดยตัวเกมก็จะมีระบบนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้มีอะไรมากนะ มีเช่นพวกระบบ การทำลายสิ่งของเนี่ยครับ เห็นไหมว่าข้างล่างมันตกไปแล้ว การทำลายข้าวของนะครับ เกียร์แรกๆของ Roblox อาจจะเป็น Rocket ด้วยซ้ำนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ อ่าทำลายหมดเลยนะครับ ตอนนี้ก็ระบบถือว่าทำได้ดีพอสมควรนะครับ ก็ถ้าใครอยากจะมาเล่นก็มาเล่นกับเพื่อนได้นะครับ โดยตัวเกมก็ไม่มีทีมนะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นเขตอย่างเงี้ยนะครับอ่าผมอยากจะบอกอะไรเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับ อันนี้มันเป็น map ใน Tower Defense ด้วยนะครับ ก็เป็น map ที่ผมเคยเล่นไปในคลิปคลิปหนึ่งนั่นแหละครับ ก็จุดเกิดทั้งหมดน่าจะมีทั้งหมดเอ่อประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด แปด จุดนะครับ เหมือนกล่องคราฟเลย ผมตกมาตรงนี้ผมจะตายไหมเนี่ย โอเค ถ้าโดนแรงๆนี่ตายเลย แสดงว่า Roblox สมัยก่อนนี่เขาถือว่าทำดีนะครับ ถ้าเล่นอะไรแบบนี้สมัยก่อนผมว่าน่าจะเล่นเพลินนะน่าเล่นกันทั้งวันเลยนะครับ ผมว่านะแบบโอเคอะคือเล่นแบบสนุกเลยอะคุณผู้ชมดูเห็นไหม อ้าวป้ายโฆษณาไม่หายไปแล้ว เออยิงโดนตัวเองตายด้วยนะครับ ผมไม่แน่ใจว่าเวอร์ชัน original กับอันนี้มันต่างกันแค่ไหนนะครับ เพราะว่าผมก็เล่นไม่ทันเหมือนกันนะครับ ตอนนั้นผมเล่น Base War เองมั้ง ก็ Base War ถือว่าเก่าพอสมควรนะครับ เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ สักครู่นะ นี่นะครับ ก็เลื่อนไปเวอร์ชันด้านบนนะครับ มีเกมไหนเล่นได้บ้าง เกมไหนเล่นได้บ้าง เกมไหนเล่นไม่ได้นะครับ ก็เลื่อนขึ้นไปเรื่อย อันนี้มี Air Base ด้วยนะครับ โอ้โห เนี่ยเลื่อนขึ้นไปเรื่อยนะครับ เกมที่มันเก่ามากๆนะครับ เป็นเกม เอ พี เอส เกมแรกๆของ Roblox ก็ว่าได้เลยนะครับ คือ ผมไม่รู้จะพูดไงดี คือมันเป็นเกมที่ popular มากเลยนะครับ สมัยนั้นก็มีคนเล่นแบบ เจ็ดแสน กว่าคนเลยนะครับ ในปี สองพัน แบบ สองพันสิบสี่ นะครับ คนเล่น เจ็ดแสน กว่าคนเลยนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันเจ็ด นะฮะ เกมนี้ แต่ว่าก็ยังเป็นที่นิยมอยู่ สามารถเล่นได้ในปัจจุบันนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะครับผม ก็ตัวเกมสมัยเนี้ยนะครับ ถือว่าอัปเดตกว่าสมัยก่อนมากเลยนะครับ ของ Base War นะครับ แล้วก็จะบอกอะไรเล็กๆน้อยๆให้นะครับ มันมีเกียร์ของ Roblox อันนึงที่เป็นหมวกนะครับ เป็นเหมือนของแต่งตัวนะครับ ที่เป็นหมวกของ Base War ด้วยนะครับ เป็น Official Roblox สร้างเลยนะครับ ก็เราไปเล่นคลาสสิกสอง map กันดีกว่านะครับ คือคนเขาเล่นเยอะนะครับคลาสสิกเนี่ย เราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับ อ่า Base War Classic นะครับ ก็เล่นเยอะร้อยกว่าคนนะครับ ตอนนี้เป็นเกมถือว่าตำนานมากนะครับ ก็ตอนนี้ถึงจะมีคนเล่นน้อยแต่ว่าเขาก็เล่นเรื่อยๆนะครับ อ่าลองเล่นกันดีกว่า ผมก็เล่นไปเยอะอยู่พอสมควรครับ โอ้ score kill ผมหกหกเลยอะโอเค เราเริ่มกันเลยดีกว่า คือมันเป็นเกม เอ ฟ พี เอส ยิงกันนะครับคุณผู้ชมเห็นไหมอ่าเราเกิดตรงนี้ถือว่าเป็นที่ที่ดีนะครับแต่ก่อนยังไม่มีแอนิเมชันอะไรเลยนะครับ ยิงก็แบบไม่มีท่า reload อย่างนี้นะครับ ปกติมันยิงแล้วยิงเลยอ่ะ ไม่มีแรงแม้แต่สั่นสะเทือนด้วยซ้ำนะครับ อุ้ยถือว่าต่างจากสมัยก่อนที่ผมเคยเล่นมาสมควรเลยเนี่ย คือแบบสมัยก่อนผมเล่นแล้วแบบ รู้สึกตอนนี้แก่ ตอนนี้ผมรู้สึกแก่คุณผู้ชม <laughs> โอ้โห โอเค แต่เรายิงปืนไม่ได้เลยอ่ะ เอ่อ ก็ยิงได้นี่ ทำไมไม่ทำไมไม่ยิงให้เราวะ โอเค ไม่เป็นไรครับ เขาเขากำลังจะเอาเรือยิงผมแล้ว ตอนนี้ผมทำอะไรไม่ได้นะครับคุณผู้ชม นอกจากทำใจนะครับ โอเค ผมไม่ได้เล่นนานแล้ว ผมก็งงเหมือนกันนะครับว่าระบบมันเล่นยังไงนะครับ ผมก็ลืมไปแล้วนะครับ โอเค น่าจะอยู่ตรงนี้มั้ง นี่ยิงเลยยิงเลย ก็สนุกนะครับ คือสมัยก่อนมันก็สนุกนั่นแหละครับ สมัยนี้ก็ไม่รู้ว่าจะสนุกไหม แต่ toxic เยอะนะครับ toxic เยอะมากเลยครับเกมนี้ โอเค เรายิงไปเรื่อยนะครับ สามารถ repair เรือได้ด้วยนะครับ กดตัว E เจ๋งนะครับ ถือว่าเกมเนี่ยดีพอสมควรเลยนะครับ ก็ repair เรื่อยๆนะครับ โอเค เป็นเรือที่ใหญ่นะครับ ก็ถือว่าเกมนี้มันอยู่นานนะครับ อยู่นานมากเลย ตั้งแต่ โอ้ นู่นอ่ะ โอเค เรายิงจนกว่ามันจะพังแล้วกัน มันจะ มันจะพังให้ไหมเนี่ยวันนี้ว่าผมน่าจะตายก่อนนะคุณผู้ชม เชื่อปะโอเค มันเป็นเรือเปล่าแล้วนะครับ ตอนนี้คนเขาออกเรือไปแล้วนะครับ ไม่มีใครอยู่แล้ว ผมว่าน่ายิงเขาตายแล้วมั้งนะโอเค น่าจะไม่มีอะไรแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปเล่นเกมอื่นอีกนะครับ แต่ไม่รู้ว่ามันจะได้เล่นตอนไหนนะครับ คือผมว่าเกมแรกๆของ Roblox จริงๆอาจจะเป็นแบบ map ว่างๆครับ แบบแบบเปล่าๆเลยครับคุณผู้ชม เพราะว่า map ถ้าเป็น map เปล่าๆเนี่ยมัน มันจะอยู่ในคลิปพวก trailer ครับ แล้วไม่ก็ Roblox เอช คิว นะครับ Roblox เอช คิว น่าจะเก่าพอสมควรนะครับ น่าจะน่าจะใช่นะ map แรกๆของ Roblox น่าจะเป็น Roblox เอช คิว นะครับ ก็เป็นว่าคลิปนี้ไม่มีอะไรเพิ่มแล้วนะครับ ก็ผมมาโชว์สอง map ที่มันสามารถเล่นได้นะครับ เป็น map แรกๆของ Roblox เลยนะครับ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ก็ผมให้ดูแล้วนะ ก็ถือว่าเก่าสมควรเลยนะครับ เป็น map แรกๆที่ผมหาได้นะครับ Rocket Arena เนี่ย ต่อมาก็ Base War นะครับ สามารถหาเล่นได้นะครับ ถ้าคุณผู้ชมอยากจะเล่นนะ ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ ขอบคุณครับ